สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ ดาวพุธได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลอย่างไรกับชาวสิงห์บ้าง คลิปนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำ นะคะ มากกว่านี้ในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งเดือนกว่าๆตรงนี้นะคะ ที่ดาวพุธจะได้ตำแหน่งดีเลิศมากๆ สถิตอยู่ที่ราศีกัน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เป็นมหาอุด ดีเลิศทั้งสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนการเงิน เรือนกระดุมพระ เรือนการเงินของชาวสิงห์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอ่อ ดาวพุธจะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร นะคะ การพูดอ่านเขียนการสื่อสารการเจรจานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งหรือการเดินทางได้ด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่บอกในแคปชั่นว่าวาจาพารวยได้เลย นะคะ เพราะอยู่ในเรือนการเงิน คุณจะได้รับโอกาส ทางด้านการงาน ทางด้านการเงิน นะคะ แบบดีเลิศที่สุดเท่าที่คุณจะมีนะ ต้องบอกแบบนี้นะ นะคะ เอ่อ แล้วแต่พื้นดวงก็แล้วกันเนาะ เออ นะคะ แล้วแต่พื้นดวงว่าจะส่งเสริมคุณขนาดไหน แต่ต้องบอกเลยว่ามีอะไรจึ้งๆปังๆเข้ามาแน่ในเรื่องโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงาน โดยเฉพาะงานที่จะต้องให้คุณแบบ พูดอ่านหรือเขียน หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางรับทรัพย์ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องให้คุณแบบได้เดินทางเป็นโอกาสทางด้านการงานนะคะ เดินทางไปทำงานเพื่อที่จะรับทรัพย์มาอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สาม ตุลา เป็นช่วงที่มีดาวบาปเคราะห์มาประกบ และเป็นดาวคู่ศัตรู คืออาทิตย์กับอังคารเขาไม่ถูกกัน อยู่ตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องความใจร้อนนะคะ ความใจร้อนคืออะไรอ่ะ การทำอะไรโดยที่ไม่ได้มีสติ รีบร้อนทำนะคะ ในเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองต้องละเอียด ต้องใจเย็นนะคะ การเดินทางด้วย นะคะ ต้องใจเย็นๆ มีสติตลอดเวลาค่ะ ป้องกันได้นะคะ ป้องกันได้ทุกอย่างถ้ามีสติ หนักก็จะเป็นเบา นะคะ หรือเกิดอะไรขึ้นก็แก้ไขปัญหาได้ทัน เพราะฉะนั้นมีสติไว้ก่อนจะดี หลังวันที่สามเป็นต้นไปทุกอย่างโฟลว์ คล่องตัว ดีขึ้นมากๆเลย โอกาสใหญ่ๆก็จะเข้ามาดีมากๆนะคะ เกิดอุปสรรคปัญหาอะไรวันที่สามเป็นต้นไปดีขึ้นเลยนะคะ เกี่ยวกับกิจการงานแบบนี้เนาะ เอามาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ ขึ้นไพ่นะคะในเรื่องของเอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานเงิน ดีมากนะคะเนี่ย King of Cups นะคะนี่ ตำแหน่ง การรักษาไว้ซึ่งสภาวะที่แบบ การงานมันดีอะโอกาสทางด้านการงานใหญ่ๆอะตำแหน่งเกียรติยศหรือเป็นชื่อเสียง ใครทำธุรกิจก็คือชื่อเสียง นะคะได้รับโอกาสใหญ่โอกาสปังๆมีเงินเข้ามา ชาวสิงห์อยากเก็บเงินอยากสะสมเงินจากการทำงานได้ บางคนมีรถมีบ้านได้ด้วยนะเนี่ย เพราะว่า สะสมเงินได้อย่างที่ใจต้องการในเรื่องของการทำงานนะคะ มันไม่ได้ง่ายหรอกเข้าใจแต่ว่ามันก็มีโอกาสเข้ามา โอกาสใหญ่ๆด้วยนะคะเรื่องงานประสบความสำเร็จนะคะอันนี้ควีนถือไม้เท้าประสบความสำเร็จเนื่องจากว่า มันไม่ใช่อยู่ดีๆประสบความสำเร็จชาวสิงห์เอาจริงเอาจังและ มีความละเอียดในการทำงานนะมีความเข้าอกเข้าใจ ในการทำงานดีสิ่งดีๆเข้ามาเต็มเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมีค่ะ สิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดดีนะที่ว่าส้มมองว่าชาวสิงห์ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาเยอะแยะในช่วงนี้ในเรื่องของอารมณ์ร้อน นะคะ The Hierophant หัวกลับ มีคนที่แบบ เป็นผู้ใหญ่ ในที่ทำงานลำเอียง ตัดสินอะไรต่างๆด้วยความแบบไม่ยุติธรรม สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณนะนะ นะคะ ทำให้ทุกอย่างมันแลหนืดๆได้นะหกดาบ ผู้ใหญ่ที่ดีก็มี ผู้ใหญ่ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเนี่ยแปดดาบก็มี แต่สิ่งที่ชาวสิงห์มีคือเป็นกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเพื่อนสนิทคนรักคู่ครองที่พร้อมที่จะพาคุณฝ่าฟัน ไปสู่จุดที่ดีกว่านี้หรือมีโอกาสใหม่ๆมาบอกคุณว่าเอ้ยถ้าเกิดอึดอัดอะนะอยู่ในจุดที่คนไม่ให้คุณค่าหรือไม่ดีกับคุณน่ะก็ไปอยู่จุดใหม่ไหมอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสอะไรเข้ามาดีๆทำให้คุณแบบ รู้สึกใจชื้นดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะที่ดาวพุธให้กับชาวสิงห์นะ มาจาก Ace of Swords นะคะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือเป็นการยื่นเป็นการบอกเลขนำโชคในความฝันหรือในความจริงก็ได้นะคะ Justice มาจากชาวตุล คนที่มีความยุติธรรม นะคะเป็นคนตรงยุติธรรมที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้ว ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับไพ่สำรับนี้นะคะถือว่าเป็นไพ่เหรียญนะ เลขนำโชคคือ สี่แปด นะคะ พอขึ้นไพ่เหมือนจะเป็นไพ่เหรียญเนี่ยส้มก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภเนาะนะคะ สี่แปด สี่แปดแปดสี่ นะคะ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ